สวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ก็ วันหยุดนะครับ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ระลึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ จริงๆแล้วก็ พระคุณพ่อพระคุณแม่นี่ก็ อยู่เหนือหัวเหนือเศียรของพวกเรา โอ้ใช้คำว่าเศียรไม่ได้สิ ดูทูลหัวของเราเลยดีกว่านะครับ ก็เชื่อว่าผู้นำทุกท่าน นะครับ ก็จะมีความสุข เป็นพิเศษในวันหนึ่ง ก็ทุกๆวันเลยครับเนาะนะครับวันพ่อวันแม่นะครับ พระในบ้านของเรา เอาวันนี้ก็เช่นเดิมครับ บอนไซมือใหม่ นะอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีพิกัดลำลูกกา คลองเจ็ดปทุมธานี วันนี้ก็จะพา มาดูสวนย่อมๆของอุกฤษฏ์นะครับ ก็เป็น มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดเลี้ยงหัดเล่น นะครับ ก็ดูข้อมูลมาจากครูบาอาจารย์ในช่อง YouTube หลายๆท่าน นะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อ นะครับ ก็ มีของ อาจารย์ปองสายห้า นะครับ อาจารย์แก้วแปดริ้ว นะครับ แล้วก็ของ ใครอะ ถ้าเป็นไม้โครงสร้างก็ผู้ใหญ่เขียวเนาะผู้ช่วยเขียวโคราช ของครูจ้ำนี้ก็ผมก็ได้ดูของท่านอยู่ <coughs> แล้วก็อีกท่านหนึ่ง นะครับก็เป็น คนที่ทำไม้ได้สวยอีกท่านหนึ่ง ชื่อคุณอะไรนะช่องเมกะบอนไซประมาณนี้ นะฮะ ก็หลายๆท่านครับเท่าที่ผมเอ่ยชื่อได้ อ่าอีกท่านหนึ่งที่นึกชื่อได้ก็คือ ช่องของ บอนไซลูกทุ่ง นะฮะ ใช้ได้เลย ทั้งกระถางทั้งไม้โครงสร้าง ก็อุกิจก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่ผมได้ เข้าไปศึกษา เข้าไปเรียนรู้นะครับ ก็ต้องออกตัวมือใหม่จริงๆนะครับคลิปก่อนๆที่ผมลงไว้นั่นก็นึกจะถ่ายก็ถ่ายเลยแต่เหมือนกับว่า ยังไม่ได้เป็นการฝากเนื้อฝากตัว นะครับกับพี่น้องในวงการไม้บอนไซ แต่อย่างที่ผมออกตัวไว้แล้วครับว่ามือใหม่ ทุกอย่างหัดเริ่มหมดนะครับเริ่มเริ่มใหม่หมด พอดีผมก็ได้ เก็บไม้โครงสร้างมาเลี้ยงๆไว้นะครับ ซื้อบ้างขุดบ้างขอบ้างอะไรประมาณนี้ จากในภาพก็จะเห็นมีต้นมะขาม จริงๆมะขามต้นนี้ผม ต่อรากเสียบรากนะครับเดี๋ยววันหลังมา มาคุยเขี่ยรากกันดูมะขามต้นนี้ นะครับ ผม ต่อรากไว้ นะฮะ เพิ่งตัดแล้วก็ลงกระถางได้ไม่กี่วัน นะครับ แล้วก็มี <coughs> ต้นมะสังน้อยอยู่ต้นหนึ่งกำลังเลี้ยงไว้อยู่ อ่ะนี่ ปาล์ม ปาล์มผมก็เอามาทำดูดู ข้างหลังนั้นก็เป็น โพนะครับเป็นโพ นะครับ บอนไซมะพร้าวก็หัดเล่นกับเขาเหมือนกัน นะฮะย้อนแสงไหม นะครับ นะพริกพริก <laughs> พริกนะฮะ อันนั้นก็ต้นอะไรนะเบาบับมั้งเบาบับด่าง อันนี้ก็เลี้ยงไว้อยู่ นะเป็น มะขามเทศผมกะว่าจะเอาเป็นทรงตกกระถางนะฮะเลี้ยงไว้ก่อน นะเดี๋ยวต้องจับ ต้นให้มันตั้งขึ้นนะครับจะได้โตเท่าๆกัน ข้างหลังนู้นก็ อินทผลัม นะครับ ตรงนี้ นะครับ <coughs> ก็ มะขาม อันนี้ก็เป็น กิ่งตอน เป็นกิ่งตอนเป็นต่อเนื่องจากไอ้ที่ผมต่อรากเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ต้นเดียวกันนะผมโหดมาก นะครับเสียบรากหนึ่ง หนึ่งจุด ตอนอีกหนึ่งจุด <coughs> นะครับ ตอนอีกหนึ่งจุด อันนี้เป็นช่วงกลางลำต้นนะครับเป็นช่วงกลางลำต้นอันนี้เป็นช่วงปลาย ปลายลำต้นนะเป็นต้นเดียวกัน นะครับส่วนตอมัน เอาไป อนุบาลอยู่นะตอมันอนุบาลอยู่ ดูฮะไซผมก็เอามาชำไว้กับมะขาม แก้ไข มะพร้าว นะฮะ อ่ะตาลก็มี โอ้ย ดูรวมๆไปก่อน อ่ะนี่โมกราชินี <coughs> นะครับโมกราชินี นะครับมะพร้าว นะครับมะพร้าวอันนี้พิเศษนิดนึงนะฮะ เห็นไหม อันนี้มะพร้าวสองหน่อ นะฮะมะพร้าวสองหน่ออันนี้ สามหน่อ อันนี้สามหน่อ นะครับ ทางนี้ก็มี โพนะฮะมีโพ แล้วก็มีตะโกอยู่อันหนึ่ง นะฮะตะโกไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นะ ไม่รู้จะรอดหรือไม่อนาคต อันนี้อะไรล่ะ ปอด่างเนาะเออเรียกว่าปอด่างแล้วกัน หรือบางคนก็เรียกว่าโปเจ็ดสี นะฮะข้างในนู้นมีต้นกลางอยู่ต้นหนึ่ง นะทำเกาะหินไว้ ยังไม่ได้เอาออก นะมาตรงจุดนี้ก็ นะครับ บรรดามะพร้าวน้อยนะหัดทำทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างสวยงามเท่าไหร่ ดูภาพรวม ดูภาพรวม ประมาณนี้ครับ คือมันเป็นไม้โครงสร้างที่ผม เก็บเก็บไว้เพื่อเป็นการฝึกนะครับฝึก นะฮะ มาทางนี้อ่า อันนี้ก็มะพร้าวนะเป็นมะพร้าวสองหน่อ มะพร้าวสองหน่อ ก็ต้นโต อันนี้ก็มะพร้าว นี่ครับมะพร้าว ชวนชมก็มี ชวนชมก็มีก็ นี่ครับคือ ฝึกอีกแหละ <laughs> ก็ลองทำนะลองผมลองทำส่งต้นดูไม่ยัง ยังไม่เท่าไหร่อันนี้ ขอเข้ามาเออ ด้านหลังนี้ก็เป็นโพ เลี้ยงไว้อยู่ฮะกิ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสองแบบร้อย อ่า กิ่งหนึ่งกิ่งสองแบบร้อยลำต้นเจาะร้อยลำต้น นะครับ เลี้ยงไว้ก่อน อันหลังนั่นก็เป็นโพเหมือนกัน นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ทุกท่านรู้จักหรือเปล่านะ ผม ผมไปดูมาก่อน นี่ครับผมไปเก็บมาอย่างนี้เลย มันอยู่ในแท่งปูนเก่าทิ้ง ขึ้นมา ต้นมันก็จะขึ้นมาสูงแบบนี้ สูงนิดนึงครับ ฮะสูงนิดนึง คือ ผมไปเห็นต้นใหญ่เขานะนี่ครับคือลักษณะใบ ในความรู้สึกของผมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นกลางหรือเปล่า แต่ตอนออก ออกยอดนะฮะตอนออกยอดเนี่ย ยอดจะเป็นสีชมพู แต่เมื่อกี้ผมก็มีต้นกลางอยู่มันคนละอย่างกัน เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้นะครับว่ามันคือต้นอะไรท่านใดรู้จักก็ บอกด้วยนะครับ นะฮะ ข้างในก็เป็น เป็นโพ มีไกลอยู่ด้วย นะฮะ นะครับนี่ก็คือ จะบอกว่ามัน เป็นไม้ที่ ผมเอามาเป็นโครงสร้างค่อยๆศึกษาพฤติกรรมเขาศึกษานิสัยเขา นะป้าไม้แต่ละชนิดที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นไม้ฝึกหัดเริ่มต้นนี่ นะครับ มันจะต้องเป็น อย่างไร อุกฤษก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับทั้งที่ผมเอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อผมจริงผมเข้าไปดูเยอะแยะมากมายเลย ช่องของต่างประเทศผมก็ดู ฟังภาษาไม่ออกก็อาศัยดูภาพ <coughs> นะครับแล้วก็ จินตนาการตาม ว่าต้องอย่างไร เอาวันนี้อุกฤษก็เลยต้องบอกว่าเป็นการ เปิดตัวนะครับสำหรับน้องใหม่มือใหม่นะครับ หัดเลี้ยงหัดเล่น นะครับบอนไซ นะครับก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวผู้นำทุกท่านนะครับที่ได้เห็นได้ดูได้ชม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อุกฤษด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปนะครับกรณีแบ่งปันศึกษาก็จะ นำมาลงให้ชมให้ติชมให้คอมเมนต์กันได้ก็ขอบพระคุณผู้นำทุกท่าน นะครับพี่น้องทุกท่าน นะครับที่ ให้กำลังใจ ก็ฝากไปด้วยนะครับช่องอุกฤษฏ์ ทรัพย์มี นะวันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณสวัสดีครับ